ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเออยู่แกงบ้านนาในพี่น้อง มากับบ่าวสากลเนาะเพิ่นไปตลาด มื้อมื้อละนี่บ่แต่มื้อนี้แหละเพิ่นโทรใส่ว่าสิมากินข้าวแกงเนาะ <coughs> หลายเมนูยังเน็ตก็สิไปเบิ่งกันโอ้ สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนมื้อนี้บ่าวเอได้มาดินที่แกงบ้านนาในพี่น้องบ้านบ่าวเอเองนี่เนาะ มากินข้าวแกงเนาะอ่ามากับบ่าวสากลสองคนซึ่งว่าเพิ่นได้เมนู บนูกับอีหยังนี่แหละพี่น้องเพิ่นได้ยินมานูนูนี่แหละคือสิพัดเพชรนูนี่ก็สิประมาณนี้แหละ น้ำมุกไว้ไว้พี่น้องว่าบรรยากาศบ่าวเอ ตะกี้บ่าวเออ่ามันยังหอยแท้พี่น้องตอนน้อยๆย่างกลางคืนเนาะมันยังก็ได้พอได้กินยังหอยยังปลา เดี๋ยวนี้หายากพี่น้องเอ้ยมันอยากดับเลยเนาะเขาสอดมันได้ กลางคืนเนาะพี่น้องเขาเอาไฟผ่ามาสอดมันมันก็ได้แบบบ่ขึ้นอิหยังแน่ เขาก็ว่า อิหยัง นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศ น้ำบกไว้ไว้มื้อนั้นเฮามา น้ำมันบ่ทันน่ะบก ปลาก็หายากยากเลยนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยบ่ได้สู่มา ดินประมาณนี้เนาะ มื้อนี้เฮามากันสองคนพี่น้องกับบ่าวสากลเนาะบ่าวรอนเพิ่นติดธุระเฮาว่าสิมากันสามคนนะพี่น้อง ก็เลยบ่าวรอนเพิ่นพาเมียเพิ่นไปธุระเนาะเขาในเมืองก็เลยบ่ได้มาก็เลยมาสองคน มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู จักอิหยังเมนูอิหยังนี่พี่น้องก็มาลุ้นกันว่าสิเมนูหยังบ่าวสากลเป็นเขาครัวคือเก่าเนาะ โอ้บรรยากาศพี่น้อง อู้เป็ดเต็งหน่อยนี่เซ็ตเราได้เป็ดซ้ำนะฮะ เต็งหน่อย มาดินแกงเนาะได้กินหอนเป็ดเดี๋ยวนี้โอ้เศร้าเลยพี่น้องเลย ตะกี้น้ำท่วมหมดได้แถวนี้ บ่เอ มาหวานแฮสวงหนึ่งกันยังได้อยู่เนาะ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเก่าไปเอกก็สิเห็นเนาะว่าน้ำมันได้ส่ำใด หมองหากินหาอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ยังน้อย ก็เลยมางมหอยงมปลาแถวนี้แหละ มันก็พอมีอีกอยู่เด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยววันนี้เฮามาเบิ่งพี่น้องว่าบ่าวสกลสิได้เมนูหยังมาให้เบิ่งเนาะ เพิ่นก็ดังเขาคั่วคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่าวสกลเป็นเชฟคือเก่า ไปว่าคือลายแท้วะ ผู้สาวคือลายแท้วะ แม่นบ่ โอ้คืนนี้ได้สดกันและบ่ร้อนคืนนี้ เงานอนอยู่ ไป
เรียบร้อยแล้วสิขึ้น
ป้าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบ่าวสากล
สบายดีสบายดีเนาะมื้อนี้ว่าเอมากินข้าวเพลน้ำได้มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูฟัด ผัดก็บ่แม่นสิเฮ็ดแบบอ้อหนูนาแบบอ้อแบบอยู่ไทยเขาเฮ็ด
โอ้เอาเอาแซ่บๆเด้อ
อ๋อใส่ผักซี่เขาหอมปลอมอิหยังหอม้
โอ
ใส่บักเกลือบักแกะ
เออเออนี่คักเลยนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งที่ซ่องบ่าวสกลเด้อสิเฮ็ดอ้อหนู
เฮ้ โอ้โปรโมทอีก <laughs> กินเขากินย่ำไรเขาก็มีแต่ ผัดกะเพราหักสูปิ้งเขาบ่ได้สูเนาะปิ้ง
อืม เดี๋ยวบัดหน้าจึงปิ้ง
ปิ้งแฮมๆเนาะล้างมันแฮมๆกรอบๆแล้วก็โอ้คักเลยดิ
นี่เฮาสิเฮ็ดแบบเฮ็ดบ่ไฟกับว่าผัดผัดเผ็ดหนูผัดเผ็ดหนูนี่ก็สิอ้อ
อืม
อ๋อใส่ผักซี่อิหยังนะแบบสูตรไทยเขาเฮ็ด
โอ้คักคักคัก
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
กำลังลังไผ่พี่น้อง
คือเก่าเนี่ยว่าสกลมักเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
จะส่งสิเปลี่ยนชื่อซ่องซะ บ่าวสกลคนมักม่วนเปลี่ยนออกเป็นบ่าวสกลคน
บ่มันเป็นสไตล์ตัวนั้นมันเป็นแบบ
สไตล์บ่มักม่วน
คึกคืนเนาะคึกคืนแต่จริงก็เป็นคนมักเฮ็ด
แล้วก็เว้าของมันสัตว์ก็นี่เข้าว่าค่อยๆเบาซ่าๆเข้าว่า
มันเป็นสไตล์ของข้อย
ฟังจังหูเรื่องพูดเหมือนคนเมาตลอดเวลาเลยเข้าว่า
มันเป็นสไตล์เลย
<laughs> สไตล์ โอ้ เตรียมมาทุกอย่างเนาะบ่าวสกลนี่เนาะ
เบิดเบิด
โอ้ โอ้นี่พี่น้อง
เอาปรุงนี่ปรุงใส่ประเภทปรุงใส่ใบไม้
ตัว ตัวหนึ่งบ่นี่
ตัวนึงตัวจะมา
เท่าไรนี่
เขาห้องหาสิบพันตัวละสี่สิบห้าพัน
ป้าหักบ่ฮอดร้อย บ่ถึงร้อย
สี่สิบบาท
สี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ผมปลูกมาตลาด
บรรยากาศอยู่แก่ง แคมเซโลนเนาะ อู้เป็ดเด้กลเป็ด
โอ้เป็ดคือจังเป็ดป่าเท่าไหร่
เป็ดข่อยนี่แหละ
น่าจะเป็นเป็ดป่าเขาอยู่ฝากเบื้องน่ะ
แม่นบ่ไปดิ โทรบอก
เนี่ยก็เป็ดหน้าบ้านนี่แหละอยากเป็นเป็ดหน้าบ้าน
<laughs> โทรบอกเขาไปเอา
น่าจะเป็นเป็ดหน้าบ้านนี่แหละ ที่น้อยบัดมื้อหน้าสิเอาเจ้านั่น
เอายังมา
เอาบ่วงมาเฮ็ดต้มเป็ดหน้าบ้านนี่นะ
เออมื้อหน้ามื้อหน้ามื้อหน้าพี่น้อง <laughs>
หน้าบ้านเด้อ
เจ้าของคลิปเออเจ้าของเขาเห็นเขาสิเบิ่งในคลิปนี่เขาสิบัดจะได้เด้เนาะ
เอาเอฟ ซี บ้าน เอฟ ซี บ้านเจ้าเด้อฝากเบื้องน่ะ
แม่นบ่
เอฟ ซี บ้าน
เอฟ ซี บ่าวเอผังมาเก่งโพ <laughs> โอ้นี่โฮมอีดีเลย ป้อหญ้าอยู่นี่ นี่พี่น้อง มันเกิดแบบ หมองขี้หินเนาะหมองสุ่มๆสมงามเถอะวะ เอ๊ะส่วนหนึ่งครับมางมหอยอยู่นี่ อู้ปลา เอามามากลางดัดตอนนี้เข้ากับตีอยู่นี่ตีหนอกมันไหลออกที่ผู้ผู้ เขาได้กินอยู่เลยนี่ โอ้ มันกวางดีพี่น้องเลยโคตรกวางเลยเนาะ มีแต่ผู้สาวซ้ำหน่อย เต็มอยู่แต่ละมือพี่น้อง มันก็พ่อได้ พ่อได้ย่างดินอยู่เนาะ ทางนั้นก็จะเป็นครัว ครัวขามน้ำเซ่ บ้านบ่อเอพังนี่ บ้านนาแกงโพพังนี่ ก็พี่ประมาณนี้นะพี่น้องแต่ละมือเขาก็ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแต่ก็เฮ็ดเปียกเท่านั้นแหละบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ช่วงนี้ก็เป็นเดือนที่หนึ่งเนาะช่วงที่ โบนัสเบิดพี่น้องเอ้ยช่วง คลิปเฮา อ่าหมื่นวิว ได้ได้อยู่สองเหรียญหรือว่าเหรียญหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถูกว่ามันเบิดโปรเนาะห้อง YouTube มันบ่ต่อสัญญากันหั้นนะ โฆษณากับเขาบ่ได้ แล้วก็ คนเบิ่งของบ่าวเอกกับเบิ่งบ่ได้เนาะแบบว่า สองสาม นาทีเนาะมันก็เฉลี่ยเงินออกมาก็บ่ได้พี่น้องก็พาพี่น้องทุกคนก็ เบิ่งคลิปบ่าวเอยาวๆเนาะพี่น้องให้คลิปมันเฉลี่ยยาวๆนะพี่น้องแบบ บ่ปั่นบ่ปั่นวิวเนาะบ่ปั่นบ่เดือนเอาก็เลยว่า ขอคนละแห้งครับพี่น้องแหละ ไปพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน
ไหนโฆษณา
อืม โฆษณาเพิ่นขามบ่รัดได้แหละ <laughs> เพิ่นใจดีเด้เพิ่นบ่ขามของเฮาเลยแหละ
อืมเพื่อจะเห็นให้แหละเห็นเราถ่ายคลิปถ่ายหยังมันลำบากการถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้คลิปหนึ่งมันยาก
เออ เพื่อสิตัดเพื่อสิอัปโหลดโอ้
เพื่อสิได้ยากนะ
คันเป็นคันท่านบ่สมัครเป็นรายเดือนพี่น้องเงินนี่เฮาไปเติมเป็นบัตรเอานี่โอ้
มื้อละสิบพันก่อนนะมื้อละคลิป
โอ้ของข่อยสองบัตรต่อคลิปหนึ่ง โอ้ทุกดีถูกตายอีดีพี่น้องเอ้ย แต่ก็มาเห็นวิวตัวเองบ่ขึ้นแล้วก็เงินบ่ขึ้นโอ้โคตรท้อเลย นี่ ไผเฮากำลังติดอ่ะ ครบอีดีคักดีเฮ้ยบ่าวสากลนี่ มีแต่เข้าไปเบิ่งน้ำสองบ่าวสากลเนาะพี่น้องวิธีเฮ็ดกินเฮ็ดยากอะ
มา
เพิ่นเป็นเซียนนั่นแหละ
ไม่ทันแล้ว น่าจะได้วิวขึ้นเลย
พันไป
สองพันแล้วกูขอเบิ่ง
อ่าเถอะแบบเซียนนะพันข้าวเดียว
พวกก็เป็นพวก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 เลย
อืมมุนหมดอะ
โอ้เขาออกไปแล้ว จะกินเด้อนะสีดำตับมัน
<laughs> หน้าเขาก็ดำอยู่แล้วละ ตอนนี้ก็มาสากลก็ดังคั่วเนาะพี่น้อง
ขั้นตอนคั่วก็คั่วมาแล้ว
รักซับตับซ้ำนี่บ่พอดีพอดีว่าซ้ำนี่
เออ ตอนหน่อยนั่นก็บ่แซ่บ
เออมันจะสิกินจะได้เนาะ เห็นเห็นบ่เป็น เรียบร้อยพี่น้องไง ไปใจต่อวันนี้
ตำเครื่องเคียงอีกที พักแพ็คขอล่างมาเบิดแล้วนั่นใส่ถุงยางอย่างนี้
โอ้ทำเรียบร้อยแล้ว
ล้างแล้วเบิดแล้วขอยังละเอียด ใส่พริกนี่ก็ได้
พริกสุกพริกสุก พริกสุกดิบ
พริกสุกพริกป่นกัน นี่ถ้าพริกเดี๋ยวจะได้ละ
เออพริกมันด่างเองนะมือ
ไม่ได้ไปล้างกันนะ เสียบแล้วเมนูเอง
เอาแซ่บๆกำลังหิวข้าวนี่ประมาณชั่วโมงละว่าอะไรว่าสิบสองโมง
อืมสิบสองโมง
ไหวดีเนาะ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ตื่นมึงยาย
เวลาคือมื้อนี้
มันไหวมือหนึ่งคือยังเฮ็ดยังน้ำกับว่าทันไหวดีว่ะ
เวลาคือมื้อนี้
อืม ว่านผู้เฒ่ามากินอยู่นี่โอ้ไหลสดอึกถึกอยู่
นั่นน่ะ ไฟสิเบิดเลย
เออไผสิบ่เด้งเด้งมือได้เซฟ โอ้ครบตัวเนาะถือว่า คักบ่สกลเฮ็ดนี่
สุดยอด
เอามาครบเบิดเลย บางคนต้องมีลืมมีหยังไงโอ้ลืมหันลืมนี่
ข้อยบ่มีข้อยคันประเภทพวกเฮ็ดกินเฮ็ดยากนี่
เขาต้องตำบ่
ตำเลย ใส่เป็นซองกล่องก็ได้
ยังหางหนูฮะ
หาง เอ้า จังว่าได้กินหางมันเลย
โอ้
โอ้ขาจริงเลย
ฮะเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง
หอมเป็นหอมเอ
บ่าวสากลเฮ็ด ปลาที่โทฟู เขาใส่ครบเบิดเลยได้เกือบจะครบแล้วถ้าจะใส่ผักมันสู้กับใส่ผักเลยเนาะ
อืมใส่ผักเลยก็สิมาซีมเบิ่งอีกว่าหนึ่งว่ามันสินัวหรือยัง
อืมชิมมาค่ะ
ซีมกันแล้วยังมัน อืมนัวยังบ่ทันใส่น้ำมันหอยซื่อ
อืม
เรื่องนัวนัวแล้ว
อีกหน่อย
อีกสิบนาทีเอง
ตุนอีกหน่อยอีกสิบนาที
เอาผักมาใส่
ตอนนี้ผักเขาก็ซอยเรียบร้อยพี่น้อง อ่าโถ นี่บักเขือบักบวบผักหอมบัวแล้วก็ผักซี่ บัว
กระดอก
ผักกาดดอก โอ้คักคักคัก พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่นะ
หู
สวงบ่ายๆเนาะหิวข้าวเนาะก็บ่ทันได้เนาะ
อืมเพราะว่านั่งกินอยู่กลางอะแดดๆนะ
โธ่ นาแล
<laughs>
นาแลตัวนี้สิเด้
มาพี่น้องตอนนี้เข้ากับสิเดโป้งแล้วเนาะ
หอมเป็นหอม
ถือว่า เซ็ตสิ้นแล้วพี่น้องแล้วนะ เมนูยังเหินยังไงนี่
อ๋อ อ๋อหนู
อ๋อหนูอ๋อหนูออมหนู
อ๋อเซฟที่ขึ้นอ้อมเขาก็ใส่เข่าเลย
แม่นบอกเพิ่งสินะ ปลาโถ
สุดยอดแล้ว อืม อืมหอมมากที่
อืมเนาะแต่ก็หอมใบอันนี้นี่ผักอันนี้นี่
มันขังอยู่
ผักกาดดอกนี่
ว่าแล้วว่าแล้วเองมันจะเปื่อยพวก
อืมเข้ากันคือยังนี่พี่น้องเอ้ยปงปงปง
พักสิเปื่อยพัก
เอาเอามาบอกคนปงมา
พักสิเปื่อยพักสิเปื่อยพี่น้อง
ปลาโถ นี่ละคักละ
หอมสวยๆเนาะ
ปงเออปงขนาด
เดี๋ยวละจานก็
ปลาโถ ถือว่า เมนูนี้ผ่านพี่น้องเอ้ยว่าสกลเห็ดนี่ถือว่าสุดยอด
ผ่าน มันก็ว่าทนแล้วกันขอเถอะ
อืมนี่นี่ตอนนี้ โอ้
เชื่อบ่ผ่านใช่ไหม
อืม ผ่าน อืม
เสียบ่เลย
แบบ บ่มีกินข้าวเลยนะ บ่มีข้าวอีกแต่กลางแต่เก่าเฮ็ดบ่เป็นนูนสิข้าวพี่น้องมันสิมีกลิ่นแบบคิ้วๆสาบๆเนาะ
แม่น
นูมันคิ้วอยู่แล้ว อันนี้เฮ็ดถือวิธีมันก็ได้หอมมาเด้อันนี้บ่คาวบ่คิ้วบ่ข้าว
เสียเลยเนาะ
อืม
เขา
อืม
<laughs> ถือมาอยู่ คือจังได้อะไรบ่มีเขา ไม่ได้กินกับเขา
ไป มามาพี่น้อง บ่ลำที่เนาะเห็นอยู่
ตามแต่เจ้านะ <laughs> เสียดีเนาะ
ซีมือมาซาวกลแซ่บ
อืม
ตอนมะบัวนี่มันบ่มีข้าวเลยบ่ข้าว
ขอซอยเนาะ ที่ได้เนาะ
เด็ดอะ เด็ดตำนี่ไหม
ที่ได้นู้นจู
ข่อยบ่อยากหน้าดำเลยบ่กิน หาเตี้ยข่อยก็ดำเบิดอ่ะ
ตัวพอจะได้
นั่งไปจักกูจะได้เฮ็ดจะเฮ็ดหยังกินกูบ่จัก กูอยู่อยู่เฮือน
มันมาอยู่เรื่องนี้นะไปถ่ายต่อถ่ายคลิปหน่อย ก็โชว์กันยินกันยัง เบิดมือไปก็ได้คลิปนึงก็ดี เวลาเฮ็ดคลิปเนาะ แบบคือเรายินบาง มือหนึ่งมันได้สักสามนาที
บ่ต้องเบี้ยเฮาค่ะ
อืม
เฮาจะเฮ็ดหยังหลาย
มาว่างโฆษณาโฆษณาตัดต่อก็ทิปอีก
ก็จะแซ่เขากินไปก่อนนะ อืมมะเขือ
ตัวเฮ็ด แบบเมนูยังไปเบิ่งสองบาสกุลแบบเฮ็ดละเอียดนะ
อืมคักว่ะ
แบบนี้เนาะ
เขาพอดีเบิด
อืมข่าวจนเบิดแบบเอ้ขับงานมันไม่เอาข่าวมากเลย
มาตุจังวะ อืมโอ้ขักเลย เนี่ยมันกระดูกว่ะฮะ
อืม
ผมกินกระดูก
มันเป็นยาเลย
มันแข็งได้
ดีขั้นร้อน
อืม
ทำไปมันก็ต้องถอนต้องจ่ายเขากัน
อืม
เสียแม่งเลยป่ะ อืมขอจนเบิด
ไปพี่น้องไปเนี่ย ตอนนี้เขากินไปเรียบร้อยแล้วเขาเตรียมเมื่อพี่น้องเลยกินได้กับเมื่อเนาะแล้วไปหาอาบน้ำมาก็ไปเบียกธุระอีกต่ออีกหม่องหนึ่ง
นี้เนาะ
กินแล้วเซลนี้เขาว่า เมียนเองเนาะ
เออ
<laughs> นี่เนาะเขาว่ากินแล้วเซลนี้ฮะ อยู่ไส ก็มีประมาณนี้พี่น้องไอ้คลิปก็ก็บ่ได้ยังมากมายเนาะเฮาไปกินข้าวกันมาสองคนก็ได้แบบบ่ได้ยังหลายนะพี่น้องมากินนูอะไรก็
มา
มานั่งกินนอกเฮือนกินข้าวนอกเฮือนซะ
กินข้าวนอกบ้าน
กินข้าวนอกบ้านถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแน่เนาะ ยันถ่ายคลิปนี้ได้ก็ยันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบื่อ
แบบบาสกลนั่นแหละ
อะไร อืม
เพิ่งยังร้อนเธอเธอหนึ่งไทยกับครอบครัว
ไปพี่น้องคลิปนี้เอสิขอจบใบเพียงสำนี้เลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เฮาเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนนะของเฮาแล้วก็ อ่าเป็นการ support อีกอย่างหนึ่งของเราพี่น้องเนาะเพราะว่ารายได้หลักของเราก็มาจากโฆษณาเนาะก็จากพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันได้พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เฮาเนาะบ่ขามโฆษณากับเบิ่งคลิปเฮายาวๆพี่น้องให้คลิปเสดียมันยาวๆจ้ะไปพี่น้องเอากันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Let's go.